ทุ่มสุดตัวหนุ่มคนนี้ลาออกจากงานที่ทำผันตัวเองเป็นนักแสดงซีรีส์วาย กำลังมีผลงานซีรีส์ให้ได้ชมกันอยู่ตอนนี้สำหรับเรื่อง Ghost Host Ghost House ซึ่งนำแสดงโดยบอย วายบีเจน หรือบอยณัฐพล วงศ์วานิช เป็นซีรีส์วายแนวดราม่าฮอเรอร์สำหรับบอยณัฐพล ก่อนหน้านี้เขานั้นได้ลาออกจากอาชีพที่ทำอยู่ก็คือเป็นช่างอากาศยาน เพื่อผันตัวเองมาทำตามความฝันอีกหนึ่งอาชีพคือการเป็นนักแสดง และตอนนี้เขานั้นถือว่ายังใหม่สำหรับวงการบันเทิงมาก และซีรีส์วายเรื่องนี้ก็คือซีรีส์เรื่องแรกที่ได้ชิมลางวงการบันเทิง อย่างไรก็ตามแฟนคลับคอยติดตามเชียร์และให้กำลังใจ โดยหนุ่มบอยนั้นได้เผยว่าเป็นการออกจาก safe zone ของตัวเอง เสียดายอาชีพที่เคยทำอยู่บ้าง เพราะอาชีพนักแสดงนั้นตนเองจะต้องเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ยังเป็นโอกาสที่ดีที่มีเข้ามา โดยเขานั้นยังเผยว่าเมื่อก่อนเป็นเด็กขี้อาย ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง และไม่กล้าแสดงออก แต่การเป็นนักแสดงทำให้มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น และบุคลิกก็ดีขึ้นด้วย